สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ประจำเดือน ตุลาคมปี 2563 ดวงชะตาชาวราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดลัคนาสถิตราศีมิถุน ในเดือนตุลาคมนี้ดวงชะตาของท่านนั้น โดดเด่นในเรื่องของการติดต่อการค้าการเจรจามีเสน่ห์และโดดเด่นมากนะคะ ในเดือนตุลาคมปี 2563 มีดวงดาวโคจร เข้าสู่เดือนตุลาคมดังนี้นะคะ ดาวพระอาทิตย์จะโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกันในวันที่ 17 กันยายนถึง 17 ตุลาคม ปี 2563 ถัดมาก็เป็นดาวพระอังคาร ยกเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 9 ตุลาคมถึง 27 ธันวาคม ปี 2563 ถัดมานะคะก็เป็นดาวพระพุธ ยกเข้าสู่ราศีตุลวันที่ 19 กันยายน ถึง 9 ตุลาคม ปี 2563 และโคจรพักองศาวันที่ 2 ตุลาคม ถึง 20 ตุลาคม ปี 2563 ถัดมานะคะ ดาวพระพุธนะคะ เดินหน้าถอยหลังนะคะ ยกเข้าสู่ราศีกันอีกครั้งในวันที่ 10 ตุลาคม ถึง 3 พฤศจิกายน ปี 2563 และโคจรพักองศาในวันที่ 11 ตุลาคม ถึง 20 ตุลาคม ปี 2563 นะคะ ถัดมานะคะก็เป็นดาวพฤหัสบดี ยกเข้าสู่ราศีธนูในช่วงวันที่ 17 กรกฎาคม ถึง 13 พฤศจิกายนนะคะ ถัดมานะคะเป็นดาวพระศุกร์ ยกเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ 29 กันยายน ถึง 24 ตุลาคม ปี 2563 ถัดมานะคะก็เป็นดาวพระเสาร์ ยกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 12 กรกฎาคม ถึง 4 ธันวาคม ปี 2563 นะคะ ถัดมานะคะก็เป็นดาวพระราหู ยกเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 10 กันยายน ปี 2563 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็เป็นดาวนะคะที่โคจรยกย้ายประจำเดือนตุลาคม ปี 2563 จะส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตาราศีท่าน โปรดติดตามรับชมรับฟังกันได้นะคะ ราศีมิถุนหรือ ลัคนาราศีมิถุน เป็นราศีแห่งปลายธาตุลม มีดาวพุธเป็นดาวประจำตัว ฉะนั้นท่านจึงเป็นคนที่มีความฉลาด มีไหวพริบดี มีความสามารถในเรื่องของการโน้มน้าวในเรื่องของการพูด มีทักษะนะคะ แล้วก็มีความสามารถในเรื่องของการคิด การพูด การเขียน หรือสามารถที่จะเป็นนักพูดนะคะ นักวิทยากร นักประชาสัมพันธ์ นักร้องนะคะ เพราะดาวพุธในดวงชะตาท่านนะคะ โดดเด่น ท่านจึงเป็นคนที่มีเสน่ห์ และก็เป็นคนที่มีความน่ารัก โลโก้ประจำราศีของท่านนั้นก็คือคนคู่หรือพี่น้องฝาแฝด ฉะนั้นท่านจึงเป็นคนที่มีความสามารถทำอะไรได้สองอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ จึงเป็นเกณฑ์ที่โดดเด่น ดาวประจำตัวของท่านนั้นก็คือดาวพระพุธนะคะ โคจรเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ 19 กันยายนถึง 9 ตุลาคม โคจรในเรือนของปุตตะ คือบุตรบริวารโปรเจกต์งานโครงการ หรือการเสี่ยงโชค การคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆ จึงทำให้ช่วงนี้ท่านอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการริเริ่มงาน ในเรื่องของ การวางแผน ในเรื่องของโปรเจกต์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเตรียมการ การ management หรือการ pre-order ในเรื่องของการ planning โปรเจกต์ต่างๆ หรือ order list ในเรื่องของการสั่งซื้อ นะคะเนี่ยแต่ ช่วงที่ดาวพุธพักองศานะคะ ช่วงวันที่ 2 ตุลาคมถึง 20 ตุลาคม ทำให้อาจจะมีเกณฑ์คลาดเคลื่อนนะคะ หรือ ในเรื่องของการติดต่อการเจรจานะคะ อาจจะมีปัญหาบ้างนะคะ และช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่แบบว่าท่านอาจจะมึนๆงงๆนะคะ หรือโกโก้ก็ได้นะคะ และในช่วงวันที่ 10 ตุลาคมถึง 3 พฤศจิกายน ปี 2563 ดาวประจำตัวท่านนั้นก็คือดาวพระพุธนะคะ จะโคจรนะคะ ถอยหลังนะคะ เข้าสู่ราศีกันนะคะ จึงเห็นได้ว่าดาวประจำตัวท่านเดินหน้าถอยหลังนะคะ นะมาประมาณช่วงหนึ่ง ก็คือช่วงวันที่ 10 ตุลาคมถึง 3 พฤศจิกายนนะคะ โคจรเข้าสู่เรือนพันธุ พันธุนี่เกี่ยวกับ บ้าน วงศาคณาญาติ ญาติพี่น้อง หรือเกี่ยวกับหลักทรัพย์ บ้านรถ และที่ดินนะคะ จึงทำให้ท่านนะคะ อยากที่จะอยู่กับบ้านนะ อยากอยู่กับพ่อแม่ อยากที่จะมีกิจกรรมกับที่บ้านกับวงศาคณาญาติ หรือมีอะไรก็มาทำกินกันนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ที่ดีนะคะ เพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยโคจรได้ตำแหน่งมาตรฐานที่ดีมากคือ 1. มาตรฐานของเกษตราธิบดีคือความมั่นคงหนักแน่นและถาวรนะคะ 2. มาตรฐานของมหาอุดคือมากมายและสูงส่ง 3. และยังได้นระอุดมเกณฑ์ คือ นระคือโสโรวุฒโธชีโวสุโกเร่าสหัชชะตนุพันธุเขาอปัตตนิแลลาภานะคะ เมื่อดาวโคจรเข้าสู่เรือนพันธุนั้นจึงได้เกณฑ์ที่ดีเป็นเกณฑ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ ความดีงาม มีโอกาสที่จะได้รถใหม่ หรือได้บ้านใหม่ หรืออยากจะดูแลบ้านนะคะ ดูแลครอบครัวนะคะ จึงเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะ ถัดมานะคะ ดาวพระอาทิตย์จะโคจรยกเข้าสู่ราศี กันนะคะ ในวันที่ 17 กันยายน ถึง 17 ตุลาคม ปี 2563 ดาวพระอาทิตย์มาจากเรือนสัจชะ คือเพื่อนฝูงสังคม การเดินทางระยะใกล้ การติดต่อสื่อสาร และโคจรในเรือนของพันธุ จึงส่งผลทำให้มีญาติพี่น้องนะคะ หรือเพื่อนนะคะ จะมารวมตัวกัน หรือมาสังสรรค์ที่บ้านของท่าน หรือมีนิมิตหมายอันดีนะคะ จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการติดต่อการซื้อขายการเจรจานะคะ หรือการทำอะไรก็แล้วแต่ก็ส่งผลดีกับดวงชะตาด้วยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าดาวพระพุธนะคะ โคจรนะคะ มาร่วมกับดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งคู่วิชาการนะคะ จึงส่งผลในเรื่องของการติดต่อการค้าขายการเจรจาการพาณิชย์นะคะ หรือในเรื่องของการที่เราจะทำนิติกรรมสัญญา หรือว่าการไปติดต่ออะไรนะคะ เรื่องของการซื้อการขายนะคะคำมั่นคำสัญญาในธุรกรรมเรื่องของการเงินนะคะ ก็ส่งผลดีกับตัวท่านเองนะคะ ถัดมานะคะเป็นดาวพฤหัสบดีนะคะ โคจรยกเข้าสู่ราศีธนูในมาตรฐานเกษตราธิบดีนะคะ คือความ มั่นคงหนักแน่นและถาวร และยังได้ณระอุดมเกณฑ์ เป็นเกณฑ์ของความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของ เขาเรียกว่า ความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักหุ้นส่วนคู่ครองนะคะ ดาวพฤหัสบดีมาจากเรือนการงาน คืออาชีพการงานหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ โคจรเข้าสู่เรือนของปัตตนิ คือหุ้นส่วนคู่ครองคู่กรณีหรือว่าพันธมิตร จึงทำให้เขาเรียกว่า ท่านนั้นจะมีเกณฑ์ที่บังเกิด สิ่งที่เป็นมงคลแก่ดวงชะตาราศีท่านนะคะ และขณะนี้นะคะก็โคจรเสริฐให้คุณแก่ดวงชะตาแล้วนะคะ สิ่งที่บังเกิดขึ้นนั้นก็คือ 1. ความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานและความเจริญรุ่งเรืองความเติบโตนะคะ หรือความเป็นปึกแผ่นนะคะของหน้าที่การงานท่าน 2. ท่านจะได้รับผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนเกื้อกูลและช่วยเหลือ ในเรื่องของหน้าที่การงานให้มีความสำเร็จลุล่วง หรือได้ตำแหน่งหน้าที่ที่ท่านต้องการที่จะได้รับ 3. มีการปรับเปลี่ยนอำนาจหน้าที่ตำแหน่ง ให้ได้รับที่มีคุณภาพที่ดีขึ้น ให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น ได้รับมอบหมายหน้าที่ที่มี ความสุขและความสำเร็จที่ดีขึ้น 4. สำหรับท่านใดนะคะที่ตกงานนะคะอยากที่จะหางานทำนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานทำได้งานที่ได้นั้นก็จะดีมากกว่าเดิมด้วยแล้วก็มีโอกาสที่จะมั่นคงประสบความสำเร็จด้วยนะคะ 5. สำหรับท่านใดนะคะที่ทำในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะคะก็ส่งผลดีทำให้ท่านนั้นอาจจะมีคู่ธุรกิจคู่ร่วมหุ้นหรือมีพันธมิตรเข้ามาทำให้ธุรกิจการค้าขายของท่านนั้นมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จหรือกำลังรอเรื่องของการอนุมัติหรือรอในเรื่องของหุ้นส่วนนะคะก็จะมีเกณฑ์ที่เข้ามาทำให้ท่านมีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องโชคดีนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนายทุนหรือว่านายแบงค์นะคะหรือ ติดต่ออะไรไปนะคะก็จะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ถัดมานะคะก็เป็นดาวพระเสาร์นะคะทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์นะคะดาวเสาร์โคจรเข้าสู่ราศีธนูนะคะดาวเสาร์มาจากเรือนอริ อริก็คืออุปสรรคปัญหาคู่แข่งหรือหนี้สินหรือสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บทีเนี้ยอริโคจรเข้าสู่เรือนปัตตนิแต่ได้เกณฑ์นะคะได้เกณฑ์ของ ชาวราศีนาระก็คือนะละคือโสโรวุฒโธชีโวสุโกเร่า สหัชชะตนุพันธุเขาเอาปัตตนิ แลลาภาปัตตนิพบปัตตนินะคะดาวพระเสาร์โคจรมานะคะได้ในเรื่องของหุ้นส่วนธุรกิจหรือ คู่ครองคนรักคู่สัญญานะคะจึงทำให้ ที่ผ่านมาเนื่องจากดาวพระเสาร์โคจรพักองศานะคะจึงทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดเครียดนะคะหรือมีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับในเนื้องานเกี่ยวกับเรื่องของระบบการทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะทีนี้พอดาวพระเสาร์โคจรเสริฐนะคะไปร่วมกับดาวพระฤหัสบดีจึงเป็นคู่แห่งการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นจึงทำให้ท่านมีเรื่องราวในเรื่องของการพัฒนานะคะจากเนื้องานเริ่มเข้าระบบเข้าที่นะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการบริหารการจัดการในเรื่องงานนะคะมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนในระบบงานนะคะงานเริ่มลงล็อกลงตัวด้วยนะคะ ถัดมานะคะก็เป็น ดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารโคจรเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 9 ตุลาคมถึง 27 ธันวาคมนะคะดาวพระอังคารช่วงนี้ก็คือเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังนะคะดาวพระอังคารนะคะมาจากเรือนอริคืออุปสรรคปัญหาคู่แข่งนะคะโคจรเข้าสู่เรือนของการงานหน้าที่ความรับผิดชอบ ฉะนั้นจึงทำให้นะคะท่านอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่จะวาง การคิดการวางแผนในเรื่องของการที่จะวางแผนในเรื่องของปัญหาที่กำลังจะเข้ามาปัญหาเรื่องของการงานหรือการที่จะวางแผนในเรื่องของระบบในเรื่องของการทำงานนะคะถ้าท่านมีความขยันมุมานะและความขยันตั้งใจแน่วแน่ ด้วยความมุ่งมั่นความกระตือรือร้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็จะผ่านไปได้นะคะเพราะว่าดาวอังคารคือความกล้าแข่งขยันให้ทานอังคารประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ถัดมานะคะก็เป็นดาวพระราหูโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 10 กันยายน ปี 2563 ดาวพระราหูโคจรจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนวินาศนะคะจึงทำให้นะคะ ไม่เหมือนช่วงที่ผ่านมาดาวราหูโคจรมาทับลักษณ์จึงทำให้ท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง การย้ายงานนะคะย้ายที่อยู่ที่อาศัยเปลี่ยนแปลงงานนะคะ และในรอบนี้ดาวพระราหูโคจรยกออกจากตัวท่านแล้วนะคะจึงทำให้ท่านพ้นเคราะห์โพยภัยนะคะ แล้วก็จะมีชีวิตการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะแต่อย่าลืมนะคะว่าดาวพระราหูนะคะอยู่ในเรือนของวินาศราหู2 4แทรก32ช่วงนี้นะคะ ท่านอาจจะต้องระมัดระวังอย่าหูเบาใจอ่อนเชื่อใครเป็นอันขาดนะอย่าเชื่อใจใครนะคะเพราะจะนำความเดือดร้อนมาสู่ท่านเองนะคะสามารถป้องกันได้ค่ะไม่ต้องตกอกตกใจนะคะ สำหรับนะคะการพยากรณ์ประจำเดือนตุลาคมปี 2563 นี้นะคะก็เป็นเรื่องราวนะคะที่นำมาสู่ดวงชะตาของท่านว่าดวงชะตาของชาวราศีมิถุนนะคะหรือลัคนาราศีมิถุนนะคะ จะเริ่มมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เริ่มดีแล้วขยับขับเคลื่อนฉะนั้นก็ขอให้ท่านประสบความสุขและความสำเร็จ มาบังเกิดนี้ด้วยนะคะ